ทุกคนจ๋ากบทำหมูเด้งแบบง่ายๆนะคะ ก็คือมีในนี้ก็คือมีหมูบดนะคะ หมูบดแบบแช่เย็นนะคะ นี่กบแช่เย็นมาแบบแช่แข็ง ออกมาจากตู้เย็นแบบแข็งๆอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ใส่ไข่ไก่ นะคะ ไข่ไก่หนึ่งฟองแล้วก็แป้งมันนะคะ ทุกคน ปั่นแบบนี้ทุกคน ปั่นเสร็จกบก็จะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะมาทำนะคะ นี่ค่ะ กบจะทำเกี๊ยวนะคะ เกี๊ยวหมูเด้งกุ้งนะคะ ทุกคน โอเค แล้วเรามาค่อยมาเจอกันอีกครั้งค่ะ ทุกคนจ๋า นี่หมูเด้งของกบนะ นี่ค่ะ ที่กบปั่นมาแล้วกบจะ เทใส่ในอ่างนะคะ ภาชนะผสมของเรานะคะ คนกบได้ประมาณนี้นะ กบไม่ได้ทำเยอะนะคะ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียง อ่า อะไรบ้างนะ เพราะว่ามีตอนนี้มีทั้งทำมีคนมาทำหลังคากบเปิดความร้อน อันนี้ใส่น้ำมันหอยลงไปอย่างกบจะปรุงแบบว่า ไม่เข้มข้นมากทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวกบก็จะเอา ไป กินกับ น้ำจิ้มของกบอยู่แล้วนะคะ น้ำมันงานะคะ เมื่อกี้ซีอิ๊วขาว อันนี้น้ำมันงานะทุกคน ใส่น้ำตาล สัก สองช้อนชา อันนี้ชานะคะ พริกไทยป่น ลงไปนิดหน่อย ใส่แครอท ลงไป ผสมกันเลยค่ะ นี่กบจะทำแบบง่ายๆ แต่หมูเด้งแบบว่า อย่างที่บอกนะก็มีไข่ไก่นะ หมูแช่เย็นๆนะคะ กบจะไม่ได้ทำเยอะ ทำพอกิน เราสองคน โอเค เราก็จะผสมให้เข้ากันดีนะ ทุกคนจ๋า มันเหนียวมากเพราะว่า หมูเด้งมันจะ ถ้าเอาไปปั่นอ่ะ มันจะได้แบบเนี้ย ทุกคนถ้าเอาไปทำลูกชิ้นน่ะโห น่าจะดีแผ่นเกี๊ยวของกบที่กบจะใช้ทำนะคะ กุ้งนะคะ กบก็ใช้เป็นกุ้งแช่แข็งนะคะ ทุกคน หนึ่งตัวกบก็หั่นครึ่งหนึ่ง มาค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลย คนเกี๊ยวของเราก็จะเป็นแผ่นลักษณะนี้ มันบางมากเลย มันเป็นแผ่นทำเกี๊ยวซ่าจริงๆ ใช้แผ่นที่มันหนากว่านี้ก็ได้นะทุกคน แต่ว่ากบได้แผ่นแบบนี้มาทุกคนมันก็เลยจะบางหน่อยนะ ถ้าเราใช้สองแผ่นมันจะเป็นอะไรไหมอะ อ่ะ บางก็บางแบบนี้แหละ โอเค เราก็จะตัก กุ้งใส่ โอ้ยไม่ใช่ ตักหมูเด้งใส่ ลงไปในนี้ ทำแบบง่ายๆนะคะทุกคน เอากุ้งใส่ เอาน้ำเปล่ามาด้วย ล้างมือด้วยนะคะทุกคน กบล้างแล้วเนาะ นี่ ก็จะ ทำยังไงดีอะ โอเค เอาแบบนี้ละกันนะทุกคน จริงๆแล้วอะ เอาใหม่ดีกว่า กลัวว่ากุ้งอะมันจะ เขาเรียกว่าอะไร เอาแบบนี้ กลัวว่ากุ้งมันจะ ไหลออก เอาเนื้อทับลงไป เอาเนื้อหมูเด้งเนี่ยทับลงไปปิดหน้ากุ้ง กลัวทุกคน กลัวกุ้งเนี่ยมันจะ เขาเรียกอะไร เอาแบบไส้ทะลักทะลัก กลัวว่า เขาจะ ลอยออกมาจากตัว นี่ทุกคนเอาแบบนี้นะ นี่ กบก็จะใส่เข้าไปใน อ่างแบบนี้ เอาแบบไส้ทะลักไปเลยนะคะทุกคน แล้วก็จะใช้ผ้าขาวบางเนี่ยคลุมไว้ไม่ให้มันแห้ง นี่ค่ะทุกคนหมดเกลี้ยงมาดูว่าได้แค่ไหน <laughs> ได้นิดหน่อยนะคะ ถือว่าโอเคนะ อันแรกๆก็คือไส้จะเยอะหน่อยเรียงกันลงมาเลยนะทุกคนสวยบ้างไม่สวยบ้างนะคะทุกคน ก็คือแรกๆไส้ก็จะเยอะหน่อย แต่พอทำไปทำมาเหมือนกับอุ้ยมันแน่นมันเยอะ ทุกคนก็เลยแบบได้แค่นี้ โอเค เราก็จะไปต้มน้ำกันนะคะ กบจะใช้วิธีการต้มเอานะคะ ทุกคน กบก็อันนี้ที่เหลือกบก็จะเก็บเอาไว้ทำต่อไปนะ คือซื้อมาเนี่ยได้เยอะเลย เราก็จะใส่ช่องแข็งเอาไว้เหมือนเดิมนะ ทุกคนน้ำเดือดแล้วเราก็จะเอาลงไปต้มเลยนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ทุกคนจ๋ากบต้องขออภัยนะคะ กล้องของกบตัดไปตอนไหนไม่รู้นะคะ เอาเกี๊ยวของเราลงไปนะคะ ต้มนะ เดี๋ยวก็ตอนนี้เราก็รอเกี๊ยวของเราลอยตัวขึ้นมานะทุกคน โอ้ยกบต้องขออภัยมากๆเลยนะคะ ตอนหยิบเกี๊ยวลงไปน่ะ ลงไปในหม้อน่ะ อ่า ไม่ได้มองกล้องนะทุกคนไม่รู้ว่ากล้องมันตัดไปตอนไหน ทุกคนพอเราเอาหย่อนเกี๊ยวของเราลงไปนะ เราก็คนคนซะหน่อยนะ เพื่อจะให้ไม่ให้เกี๊ยวมันติดหม้อนะทุกคน ทุกคนคะเขากำลังลอยตัวขึ้นมานะ เวลาเขาสุกเขาก็จะลอยตัวขึ้นมานะทุกคน แต่เราจะต้องให้มั่นใจว่าสุกดีนะ เพราะว่าเราใช้เนื้อหมูเยอะนะคะ ก็คือสังเกตว่าให้ลอยขึ้นมาทุกตัวเลยนะคะ แล้วก็กะเอาสักอีกสักห้านาทีนะ นี่เขาเริ่มลอยสุกขึ้นมาแล้วนะทุกคน แต่เราก็จะกะ กะเอาอีกนะคะ เพราะว่าคนซะหน่อย ทีนี้เห็นกุ้งกุ้งของกบออกมาแล้วค่ะ <laughs> โอเค โอเคค่ะทุกคน ปิดเตาแล้วก็ตักนะคะ ถ้าเราใช้เกี๊ยวที่แบบเป็นแผ่นสีเหลืองๆอ่ะทุกคนกบว่าจะสีจะสวยกว่านี้นะทุกคน แต่เผอิญว่าเรามีเกี๊ยวแบบนี้นะ กบก็เลยใช้เกี๊ยวแบบนี้ โอเคค่ะทุกคน แล้วเราก็จะไปจัดใส่จานนะคะ น้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ แตะแตะ น้ำมันที่กบ เจียวกระเทียมนะคะ เมื่อ ก่อนหน้านี้นะ ก็คือกบน้ำมีน้ำมันกระเทียมเจียวอ่ะอยู่แล้วนะคะ ทุกคน ตอนที่กบเจียวตอนนานละ ก็เลยเอามาทาทานะ เพื่อจะไม่ให้เขาแห้งทุกคน ถ้าแบบเป็นเกี๊ยวสีเหลืองก็จะสวยงามมากเลยทุกคน กบก็จะโรยด้วยต้นหอมนะคะ หอมซอยแพงแพงต้นหอม ทุกคน แพงมาก ก็คือแพงอ่ะทุกคน โรยให้หมด โรยก็ต้องกินด้วยนะ เพราะว่าแพง ต้นหอมแพง <laughs> ต้นหอมแพงทุกคน แล้วก็กบก็จะโรยกระเทียมเจียวนะคะ นี่ เสร็จแล้ว เกี๊ยวหมูเด้งกุ้งของเรา เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ส่วนน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มก็ทำไม่ยากเลยทุกคน น้ำจิ้มของเรานะคะ ก็จะมี น้ำเปล่า ซีอิ๊วดำ เกลือ น้ำตาลนะคะ แล้วก็ใส่ปรุงรสตามใจชอบเลยนะทุกคน ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอของกบมาค่ะ ทุกคนมากินเกี๊ยวด้วยกันกับกบนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆและเพื่อนๆทุกคนค่ะ